ลันลาลันลา มาฟังทางนี้ เด็กเอ๋ยเด็กดี ดูสิตั้งใจ นับหนึ่งถึงห้า นั่งเงียบเร็วไว เด็กๆพร้อมไหม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้บ้านเรือนเคียงกันนะคะ และในวันนี้นะคะคุณครูเจนจะมาสอนเด็กๆในเรื่องการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านเราควรทำอย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อ่า การเลือกที่อยู่อาศัยนอกจากเราจะเลือกทำเลที่ตั้งแล้วนะคะ เพื่อนบ้านก็ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราต้องคำนึงถึง เข้าใจไหมคะเด็กๆ ค่ะ เรามาดูว่าวิธีการปฏิบัติตนที่ดีต่อเพื่อนบ้านกันนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่งนะคะเด็กๆ ทำตัวเป็นมิตร นั่นก็คือหมั่นยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายเมื่อเจอกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้อสองนะคะ เป็นหูเป็นตา นั่นก็คือ คอยดูแลสอดส่องความปลอดภัยให้กันและกันนะคะ ข้อสามนะคะ มีความเกรงอกเกรงใจนะคะ เช่น ไม่ส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านนะคะเด็กๆ ไม่ปลูกต้นไม้ล้ำไปบ้านเพื่อนบ้านนะคะเด็กๆ และการจอดรถที่ไม่เหมาะสมนะคะ กีดขวางทางเข้าออกบ้านเพื่อนนะคะ เราก็อย่าทำนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ มีความซื่อสัตย์ คือความจริงใจ ตรงปาตรงไป ไม่คดโกง ไม่โกหก และที่สำคัญนะคะ ไม่ลักขโมยของเพื่อนบ้านนะคะเด็กๆ ข้อที่ห้านะคะเด็กๆมีความรักและสามัคคีกัน ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะเด็กๆเด็กๆก็ทำได้นะคะ ก็คือมีน้ำใจซึ่งกันและกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักและปองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆลองไปฝึกทำดูกันนะคะ การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านที่ดีนะคะ ก็จะทำให้เราได้รับมิตรภาพที่ดีกลับมาด้วยนะคะเด็กๆ และการมีเพื่อนบ้านที่ดีก็จะทำให้เรามีความสุขในทุกๆวันด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะเด็กๆ ตัวเราเองก็ควรเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อเพื่อนบ้านเหมือนกันนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ